สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หน่วยวันขึ้นปีใหม่ ช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดปีพศ 2564 แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอิญเลยมีนิทานเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่จะมาเล่าให้กับเด็กๆฟัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานกันดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่างสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกัน ขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง 4 3 2 พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพลิ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ 1 มกราคม ขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย นิทานของคุณครูเอิญก็จบลงไปแล้วนะคะ มีใครจำได้ไหมคะว่าในนิทานกุ๋งกิ๋งบอกว่าวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือวันที่ 1 มกราคมนั่นเองค่ะ มีใครจำได้ไหมคะว่ากุ๋งกิ๋งเนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง เอ๊ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ที่กุ๋งกิ๋งทำในวันขึ้นปีใหม่ ใช่แล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งนะคะ ได้ไปทำบุญตักบาตรเพื่อให้เป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นวันใหม่ เพื่อให้ตัวเองนะคะ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกคะเด็กๆ ที่บ้านกุ๋งกิ๋งจัดงานด้วยกิจกรรมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งนะคะ ได้มีการจัดงานวันปีใหม่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมจับของขวัญ แล้วกุ๋งกิ๋งเนี่ยก็ยังได้ของขวัญกล่องใหญ่มากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าการจัดงานเลี้ยงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ 1. การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งสถานที่ 2. การเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม 3. การแสดง หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ทำร่วมกันค่ะ 4. กิจกรรมจับของขวัญวันปีใหม่ เด็กๆนะคะก็จะได้แลกของขวัญกับผู้อื่น ส่วนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะต้องนำของขวัญมาแลกกับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็มีใบงานมาให้เด็กๆ ช่วยคุณครูเอิญทำด้วยนะคะ กิจกรรมของคุณครูก็คือ ตกแต่งกล่องของขวัญให้เด็กๆนะคะวาดรูปตกแต่งกล่องของขวัญของตัวเองให้สวยงามตามจินตนาการ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะ คุณครูเอิญก็ขออวยพรให้เด็กๆ มีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปหรือวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ